ตอนนี้เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับผม ไปทางนครพนมนะครับผม ขอนแก่นนครพนมพี่น้องเอ้ย ของแก่งคลองพังวม คอยชีออ คอยขามเยอะที่สุดเลย ดูป๊าบ
สั่งผ้ามาใหม่ใส่อะไรกว่าเดิม
ใส่สุนัขฟุตบอลบอมมัน
ซักแบบเรียกได้เลยว่าชุดจะถึง เดือนไหมเนี่ย
พี่น้องพี่น้อง ไปทางนครพนมนะเนี่ยกันตอนไหน
สวัสดีครับทุกคน
เดี๋ยวไป
เรือเวฟ
บอกเราแม่
เรือเวฟ
เรือเวฟ
เรือเวฟครับเรือเวฟเดี๋ยวคนนึงครับผม
ขาดหนึ่ง
เจอกันนะคะงานแข่งเรือนะคะ เจอกันนครพนมนะคะ
รู้อยู่คนรู้อยู่
ม่วงสมม่วงมันไข่ปิ้งไก่ปิ้งได้จ้า
อบอุ่นจริงๆ
เจอกันนครพนม
เจอกันนะครับพนม
เจอกันนครพนม
เจอกันนครพนมเอาละ
กันพนมกระเจนตับไปจิตใจ
ไม่ ได้รอดมาได้นี่ ใช่เนี่ย เจอกันครับพี่น้องแรง อำเภอบ้านแพงนครพนมครับผมจะลืมเป็นกำลังใจเด้อ
ขอทางหน่อยค่ะ เมื่อนี้แอร์สาวก็มาแต่งตัวแต่งอย่างเนาะ
วันนี้วันหยุดค่ะ
มาอยู่ชดเชยติ อ้าอะไรดิป้ากี
อันนี้
เออเอาให้หน่อยดิ
อันนี้ อันนี้ อันนี้นั่งที่แม่เลยแม่นั่งข้างหน้า จ้านั่งตรงนั้นล่ะ นั่งกับแฟนเขามีแฟนแล้ว
เออเออเออ
ผู้นอนมันลงก็ได้นะ
เผื่อใจคนแบบ
ที่บอกให้เหรอไป
ชีวิตแต่ละวัน
เออเออเออ ตาอ่อนด้วยใช่ปะตาอ่อน
อันคอยเส้นทางแล้ว เนาะมันจะสงสารชีวิต
พี่คือท่าไก่ กินเลยเป็น ปึ้งแดงแดงปึ้ง เจอกันนะคะหน้าสดปากแดงไว้ก่อนค่ะ
เอาอันนี้บ่ครับบ่เอาครับ อันนี้บ่บ่เอาครับ
นี่ไปค่ะนครพนมเจอกันนะคะ
จอดถึงแล้วนะครับอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับนี่เป็นงานแข่งเรือพี่น้องงานแข่งเรือ กำลังขนของนะครับฝนก็ตกมาเศร้าพี่น้องตกสุดทางก็อยู่เมื่อวานนี้ฝนเศร้า นั่งขนของลงครับผม
เข้าอะไรนะ
รถบัสมาถึงแล้วมาถึงทุกคันนะครับผม บอสกำลังน้ำกดมากครับผม สมาเบิ่งบรรยากาศหน้างานมานี้ เดินกว้างๆพี่น้องเดินปูนมานี่ สบายหายห่วงครับผม ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงคนหลายหลาย มาแรกนี่ออกมามวนน้ำกันครับผม ที่ เทศบาลตำบลนะครับผม นี่เป็นงานแข่งเรือเด้อพี่น้องออกมามวนมาจอยน้ำกันมาแรง นี่ปะทะอะไรนี่ ปะทะอามน้อยโรจนันนะครับผม นี่ไปบ้านแพง นี่ เจอกันนะครับผมสำหรับผู้ใดอยู่ไกลๆบ้านแพงกับไม่ครับพี่น้อง ดูคนเยอะมากส่วนสารดีมาก มามวนมาจอยน้ำกันครับผม
โอ้ยเดชายฟ้าห้องไก่กำไฟเวียงจันทน์ฟ้าห้องไก่กำไฟเวียงจันทน์หัวใจนางลำพันหำฮียอดสั่งมาตอนไหลมาพี่แน่สั่งมาตอนไหลมาพี่แน่ให้ตะฟ้าไหลแหล่แว่เบิกหนึ่งโลงปวดอมน้องสิจมน้ำเสียงหาผู้แมงห้องหักหักขึ้นโคน้องจับจงได้มาเด้อคุณพี่จับจงได้มาเด้อคุณพี่น้องบ่ตีดอกอายขันใจเจ้าหักนะเลือนรูปร่างกำลังพังให้เดินเลือนรูปร่างกำลังพังให้เดินสาวสำน้อยลำเพิ่นเอ็นหาแฟนสอง อยากอ่อนความหักเหลือหลายไปสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีฮอดบ่มีคนอุ้มคนออยจะปอดอ้อยซ้อยเสมออ้อยกลางกอจะปอดอ้อยซ้อยเสมออ้อยกลางกอยันพ่อยันแม่เพิ่นด่าหัวใจอีลายังมองยังแม่สองแก้มก็ยังเป็นเป็นแสงหัวใจยังแดงสิบอกว่าชมพูหัวใจยังแดงสิบอกว่าชมพู ยืนค่อยสู่แฟนสู้ยังหายืนค่อยสู่แฟนสู้ยังหาหัวใจยังอังว่างล้มตองต่อยตีถ้าแต่พี่ผู้บ่ทันเคยเห็นจักสิเป็นคนไหนสื่อแฟนของน้องจับจงไว้เป็นฟอแอนแฟนเบิงจับจงไว้เป็นฟอแอนแฟนเบิงก็ยังมาใส่ตึงเลิงยามถึงบ่นอเกี่ยวขอซ่อนเกี่ยวขอซ่อนก็ยังงอน้อยมาแม่มาเด้อมาเบิ่งใจสาวน้อย I love you ไม่มุงสิเบาใส่ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละคู่ครองไปสิจับสิจองสิมองสิบางอีนางน้อยใจสมองก็ยังว่าได้เนื้อคู่ ลงไปก็ยังมีคู่เขาคู่ละขันคู่ยำสาวคนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอรอรอละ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 รอเคยพอ สิเป็นผู้จังได้เด้ ใจยาเกให้ฮอนทอนถอยใจยาเกให้ฮอนทอนถอยหัวใจสาวสำน้อยผู้มาดบ่อยบอกเคยไปในเว้ยสิเจยหักมาหาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บอกเคยน้อยละจอย ขอบคุณพี่ชายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ